แก้วกันนานเลยนะ
อุ้ย เอางี้ดีกว่าคุณเคยเจอผมตอนอ้วนแล้วหรือตอนผอม
คุณเคยมีตอนผอมด้วยเหรอ
ใหม่ Oppo Reno 13 Series AI Live Photo เลือกช็อตที่ชอบได้ตามใจ อยากกินเนเจอร์กิฟทีไร เธอก็ชงมาให้เนเจอร์กิฟดื่มอร่อย
ใหม่ Oppo Reno 13 Series อยากให้อะไรไม่หยุดความฝัน AI Live Photo ไม่พลาดความน่ารัก และเลือกช็อตที่ชอบได้ตามใจ นำทุกเทรนด์ด้วย Oppo AI
ไก่ทอดแม็ก กินเมื่อไหร่ก็คิดถึง วันแรก
วันที่ได้ทำสิ่งที่เรารัก
วันที่ได้ฉลองไปด้วยกัน
ไก่ทอดแม็กกรอบ ชุ่มฉ่ำ อร่อย ใหญ่ทุกชิ้น Chicken Fan Set เริ่มต้นเพียง 199 บาท วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
เป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะ
มีแผลในปากและลิ้น หมวยใช้ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้น ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
นมโอ๊ตคุณเมดดื่มกันใครดื่มก็กูจังนมโอ๊ตคุณเมดดื่มกันกล่องนี้กูด
รวมความกู๊ดเกินกว่าที่คุณคิด กู๊ดเมดชีวิตกู๊ดได้อีก
มื้อนี้กะสุขภาพดี แต่จิ้มซะขนาดนี้
ทำลายกันได้ยังไงเนี่ย
เพราะในน้ำจิ้มเนี่ยมีทั้งโซเดียมและน้ำตาลสูงมาก ที่ส่งผลกับไตความดันและหัวใจ หยุดการโดนทำร้าย
จิ้มน้อยๆ ปลอดภัยกว่า
มื้อไหนๆก็ไม่เกิน1ช้อนโต๊ะ
ลดจิ้มลดเค็มลดโรคเป็นห่วงจากสสส
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน ต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
มาม่าโอเครสชีสซี่โกชูจัง
เฮ้ย เฮ้ย อร่อย
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
ไมดี้นุ่ม ขาว นุ่ม หลากรสมัชเมลโล่สอดไส้ ไมดี้มัชเมลโล่ขาว นุ่ม อร่อยมีสไตล์
Euro.
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ ฮะท่ามาอีกแล้ว
สนุกซ่ามิรินดารับจบ
รู้สึกพรีเมียมได้ทุกวัน เสื้อเชิ้ตผ้าพรีเมียมลินิน Uniqlo
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go. ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
สบู่สมุนไพรก้อนแรกของเฟิร์นทำให้เฟิร์นรู้ว่า ก้อนต่อไปต้องอิงออนเท่านั้น ผสานน้ำมันสกัดธรรมชาติ 100%เฟิร์นมั่นใจไม่เปลี่ยน สวยจริง อิงออน
นุชทำอะไร
อย่าเพิ่งกวนตอนนี้สิ จะมาไม้ไหนก็เอาอยู่ด้วย
มีโอมีโอ คนสวยตาใส แข็งแรงต้องมี
มีแมวต้องมีโอ
ใหม่ Oppo Reno 13 Series อย่าให้อะไรมาหยุดความฝัน AI Live Photo ไม่พลาดความน่ารัก และเลือกช็อตที่ชอบได้ตามใจ นำทุกเทรนด์ด้วย Oppo AI
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
ที่แว่นท็อปเจริญ ฉลอง 78 ปี ลดสูงสุดถึง 78%มีแว่นแบรนด์เนมให้เลือกเยอะมาก ๆ ค่ะ
วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2568
ที่แว่นท็อปเจริญกว่า 2,000 สาขามากที่สุดในอาเซียน
ให้ทุก move มีความหมายในแบบคุณ Every Move Metal Warrior ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาเภสัช Body Whitening Lotion ผิวสวยพร้อมโชว์ ได้หรือไม่
คุณเคยร่วมงานกับผมใช่ไหมครับ
จำเพื่อนไม่ได้เลยเหรอวะ
นี่ คุณขับรถคูเป้หรือรถซีดานครับโอ้ยนี่ข้อมูลแบบโคตรละเอียดเลย
เบลลี่
เบลลี่
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้10 โลนะ แล้วก็หมึก4แล้วก็
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ 75 ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท โทรเลย 02 248 9145
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบาย รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาโทรเลย 02 248 9145 หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญา รับเงินก้อนสูงสุด 600,000 บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตใน 2 ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้ว บวกเงินเพิ่มอีก 5%ของเบี้ยดังกล่าว และกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเพิ่มอีก 100%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50 สูงสุด 200,000 บาท เมื่ออายุ 75 ปี รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทร 02 248 9145
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูก ที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
อะไรที่ผ่านตาลูก ต้องผ่านตาแม่ก่อนเสมอ เดียเลือก Kodomo Head to Toe Care Bears อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองตา ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics ให้ลูกได้แต่สิ่งดีๆ ในทุกๆวัน
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย อาการคัน นึกถึงน้ำมันตรา กุ้งคู่
ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ S26 Gold 3 ใหม่ ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน เพราะอนาคตที่ยิ่งใหญ่ อาจเป็นจริงได้ด้วยตัวเขา ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Gold 3
ใหม่ Oppo Reno 13 Series อย่าให้อะไรมาหยุดความฝัน AI Live Photo ไม่พลาดความน่ารัก และเลือกช็อตที่ชอบได้ตามใจ นำทุกเทรนด์ด้วย Oppo AI ว้าว
ยูโร
ช็อกโก้
ช็อกโกพาย
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพายยูโรยูโร
พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต ยูโร
ใหม่รองพื้น My Match ช่วยคุมมัน 36 ชั่วโมง ปกปิดติดทนนานจาก Q Place
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราพร้อมจะทำทุกทาง เพื่อให้คุณมีสุขภาพลำไส้ที่ดี ร่วมรณรงค์โครงการคนไทยไส้ต้องดี จากสถาบันมะเร็งแห่งชาติและดัชชี่ คนไทยไส้ต้องดี คราบเหงื่อ คราบปากแน่น ชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้า พลังสะอาด หอม วิวคอนเฟิร์มไฮยีน
ไปข้ามมา
Smart Heart Smart Heart สิ่งดีๆที่มอบ
ต่างวัยต่างพันธุ์แต่แข็งแรงไม่ต่างกัน เลือกอร่อยกับ Smart Heart สมองฉับไว หัวใจแข็งแรง สุขภาพดีทุกวัยให้ Smart Heart ทุกวัน
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแค่รู้ว่าก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก
พบความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยสัมผัส Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต ซอลเฟรชช่วยลดปัญหากลิ่นปากมาแล้วกว่า 200 ล้านหลอด ปากสะอาด หอมสดชื่น
คุณเคยร่วมงานกับผมใช่ไหมครับ
จำเพื่อนไม่ได้เลย
เรื่องกลิ่นปากต้องพูดกันตรงๆ พูดเลย
พี่มีกลิ่นปากค่ะ
กลิ่นปากเคลียร์ได้ด้วยพลัง Hypertonic Salt เกลืออนูเล็กช่วยลดกลิ่นปาก Salt Fresh เกลือตัวจริง
Come home in the morning light, my this is when you're gonna live your life right. I wanna be the one to walk in the sun. Girls just wanna have
เติมสิ่งดีๆให้ชีวิต ใหม่ แบรนด์รังนกแท้พร้อมดื่มผสมวิตามิน มีทั้งกลิ่นมะพร้าว กลิ่น Golden Honey และกลิ่น Summer Delight อร่อยได้ประโยชน์ต้องลอง ใหม่ แบรนด์รังนกแท้ผสมวิตามิน
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ Lion F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน F สูตรใหม่ Extra Hygienic
แลคตาซอยรู้นะคุณโตมากับกล่องนี้ แช่กล่องนี้แล้วยังดื่มกล่องนี้ ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
ร้อนแบบเนี้ยต้องสู้ด้วยแป้งเย็นโปรเทคไอซี่คูลเย็นสุดขั้วหอมนาน 12 ชั่วโมง
และใหม่แป้งเย็น Protex Jeju Floral Fresh
กล้าร้อนได้เต็มที่ลองเลย
บนอวกาศมีอะไรอยู่เหรอคะ
โอเค
นั่นดาวตกนี่นา นี่ เอาไปจุ่มนมอร่อยกว่า
บิกชิมครีม จุ่มนม แล้วทะยานสู่อวกาศไปกับ Oreo Space Dunk
ใหม่ Oppo Reno 13 Series อยากให้อะไรมาหยุดความฝัน
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อป7และข้าวคลุกผู้พัน คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก KFC ราคาเริ่มต้นเพียง 69 บาท
อยากสวยแบบไหนไม่ต้องให้ใครบอก ความงามไม่ต้องตามใคร
ก้าวข้ามทุกข้อจำกัด
แล้วดูแลผิวให้สวยในแบบที่คุณเป็น
เพราะคนที่ดูดีกว่าคุณในวันนี้
เยอะขึ้น ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรงคอเกตมีแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณ2ช่วยป้องกันฟันผุ
มอบความอร่อยด้วยวิสกัส ครบคุณค่าสารอาหาร พร้อมคุณประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ๆ ให้เจ้าเหมียวสุขภาพแข็งแรงพอใจในทุกวัน วิสกัสรสชาติที่เหมียวพอใจ
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
เนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่ม Blend and Brew เขารู้กัน
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น สบู่สมุนไพรอิงออน มั่นใจไม่เปลี่ยน สวยจริง อิงออน แลคตาซอย งาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
คราบเหงื่อ คราบฝังแน่น ชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้า พลังสะอาด หอม วิวคอนเฟิร์มไฮยีน
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
เรื่องกลิ่นปากต้องพูดกันตรงๆ พูดเลย
พี่มีกลิ่นปากค่ะ
กลิ่นปากเคลียร์ได้ด้วยพลัง Hypertonic Salt เกลืออนูเล็กช่วยลดกลิ่นปาก ซอฟเฟรชเกลือตัวจริง
KFC เสิร์ฟ bucket line limited Butter Bear
มากินไข่กัน
และสติกเกอร์น้องเนย 2 คอลเลกชันมีอันนี้และอันนี้ ไปซื้อเลยครับ ถึง 25 มิถุนายนนี้
ใหม่รองพื้น My Match ช่วยคุมมัน 36 ชั่วโมง ปกปิดติดทนนานจาก Q Place
แลคตาซอยซอยโย รสชาติโดนๆ ประโยชน์ฟินๆ ค้นหาสิ่งที่ใช่ ค้นพบสิ่งที่ชอบ แลคตาซอยซอยโยรสสตรอเบอรี่และเมลอน
อร่อยโยประโยชน์เยอะ
แลคตาซอยซอยโย อร่อยโย ประโยชน์เยอะ
เม็ดอมไมบาซิน Zinc Plus มี zinc วิตามินซีและโคคิวเทนมี zinc ลูทีนและ bilberry extract
zinc ไปกับไบรท์
ใช้ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ Oppo Reno 13 Series อย่าให้อะไรมาหยุดความฝัน AI Live Photo ไม่พลาดความน่ารัก และเลือกช็อตที่ชอบได้ตามใจ นำทุกเทรนด์ด้วย Oppo AI
T-Pop Stage All Music You Can
เย็นๆมาแล้วจ้า อันนั้นแน่เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน 1. ช่วยลดการเสียวฟัน 2. ช่วยป้องกันฟันผุ 3. ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น
ช่วยลดเสียวฟันได้ ไม่ต้องแปลบอีก
ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน Sensodyne Multi Care ลองเลย
Ford Ranger กระบะขับ 4 ตัวจริงดุดันไม่เกรงใจใคร แรงขุมพลังจัดเต็ม แกร่ง เท่ทุกมุมมอง แนะนำ Ranger Sport ราคาพิเศษ 149,000 บาท ถึง 30 มิถุนายนนี้
มาม่าโอเค อร่อย เธอน่าจะชอบนะ แอทแทกใหม่มีเทคโนโลยีแคปซูลกระจายความหอมทุกครั้งที่ขยับ
ปรบมือให้กับคู่สุดท้ายของเรานะ